กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมเกมใหม่ล่าสุดนะ Blue Sky Arena นะเพิ่งเปิดให้เล่นวันนี้นะมี8เซิร์ฟแล้วนะตอนนี้นะ เปิดให้บริการทั้ง2ระบบเลยนะครับผมเป็น idle จัดทีมต่อสู้นะ หอคอยบททดสอบนะป่าเวทมนต์นะ อัญเชิญ แล้วเกมนี้แจกโค้ดเยอะมากครับสุ่มเกือบ500ใบนะฮะพระเจ้ามันจริงไหมเดี๋ยวมันจัดกันไปนะฮะ เนี่ยมีสุ่ม100 300นะฮะสุ่ม50 50สุ่มตัวละครแจกตัวละครโอ้โหโคตรเยอะมากนะฮะ ยังไงก่อนอื่นเลยครับขอแนะนำร้านเติมเงินของเรานะฮะ Over Top Up ด้วยนะครับผมนะฮะ Over Top Up ของเรานะฮะ170แพ็คของถังซานนะฮะ ขั้นต่ำก็90 บาทนะฮะถ้าบอกว่ามาจากช่อง M2 Game เนาะเติมรายวันนะฮะ99นะฮะจะเป็น90 บาทนะฮะเติมสะดวกปลอดภัยไม่ต้องไปสนใจ ใครที่จะว่ายังไงครับผมคือเติมเกมร้านใหญ่ทางเราไม่โกงแน่นอนนะเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับไอดีท่านนะขอให้ท่านมีตังค์เราสามารถเสก ของตั้งแต่แพ็คนี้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 ให้ท่านได้เลยนะผมก็เติมสะดวกปลอดภัยพวกผมก็เติมไปหมดแล้วนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Over Top Up นะไม่ว่าจะมีแต่เกมถังซานอย่างเดียวครับผมจะมีเกมอีกเยอะแยะมากมายในเพจของเราไปดูได้เลยครับลิงก์ก็ทิ้งไว้ที่ปักหมุดหรือว่าใต้ description ข้างล่างนะผมเนาะ ส่วนเกมฮะขออภัยด้วย เดี๋ยวเกมจะบังจอนะฮะ <laughs> นี่ฮะเกม ก็อย่าลืมฮะ Over Top Up เนี่ยเติมถูกมากๆเลยนะประหยัด ได้หลายอย่างเลยนะ เนี่ยอย่าง 3,700 ก็เหลือ 3,100 500 เพชรนะผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีของเรา มาถึงเล่นเกมนะเรื่องของเกมเราตอนนี้เนาะ จัดเลยครับภาพโคตรสวยนะ เดี๋ยวไอ้เรื่องเติมเดี๋ยวโค้ดผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะ เติมยังไงก็ไปที่โปรไฟล์ครับเลือกตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับผมก็ ก็จะมีคำว่าโค้ดให้เนาะ ขอตั้งชื่อก่อน ภาพสวยมากนะฮะ โอเคมาถึงก็ทำตามที่ NPC แนะนำเนี่ย นี่ป้าบมาให้ อันนี้คือมันแจกนะฮะอันแรก โอ้โหแจกของดีเลยสีดาว เก่งไม่เก่งไม่รู้นะฮะแต่รู้อย่างเดียวคือภาพสวยนะฮะ แล้วเป็นเกม idle ด้วยนะครับผม ดูดิ สวยไหมล่ะ ใครสนใจมาได้เลยนะผมทาง iOS และ Android แต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างใต้ description นะไม่ว่าจะเป็น iOS และ Android เนาะ กดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้ก็เอาทีมลงมานะฮะ โอเค เปิดเกมตอนแรกมามันจะมีพวกนัก เขาเรียกว่าสู้ในฉาก title อ่ะโอ้อลังการมากนะฮะ เดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นเองนะ อันนี้ผมผ่านตรงนั้นมาแล้ว ดูดิครับ ภาพไม่อย่างแจ่มเสียอย่างเดียวครับผมไม่มีภาษา <laughs> มีภาษาญี่ปุ่นนะฮะภาษาอังกฤษไม่มี ไม่เป็นไรครับผม อนาคตเดี๋ยวคงจะเข้าเซิร์ฟ global นะครับผมเพราะเกมรู้สึกว่าจะภาพสวยอยู่ อันนี้คือ ถ้าไม่ตายเหรอ ผมไม่ได้เอา ผมไม่ได้แปลภาษาเนาะแต่รู้สึกว่ามันจะบอกว่าเอาจิ๊กซอว์เก็บเศษเสร็จปุ๊บ ก็เอาออกมาสู้อะไรเงี้ยครับผม ก็เป็นเกมใหม่เนาะก็เอามาเล่นกันได้ครับตอนนี้คนเล่นเยอะมากขยายไป8เซิร์ฟแล้วเพิ่งเปิดมาตอนบ่ายเองเนาะ ผมก็ไม่มีเวลาทำคลิปเพราะว่า มัวจะ stream ถังซานอยู่นะตอนนี้ ยุ่งกับตีกิวอลนะหาของหากระดูก อันนี้ครับผมลงได้3คนแล้วนะฮะนี่แล้วก็ดึงลงมาตรงนี้ ใส่ในทีมนะครับผม ตัวละครน่ารักและสวยงามมากภาพแบบโอเคเลยครับ ผิวไหวด้วยนะด้านหลังเห็นไหม <laughs> เหมือนจะฉากธรรมดาแต่ด้านหลังที่ต้นไม้ผิวไหวเนี่ยทำให้ฉากไม่แข็งนะ มีใบไม้อะไรร่วงมาโอเค ตัวละครก็โอเคนะครับผมเนาะ ก็สำหรับคนขี้เบื่อครับเกมนี้ก็ตอบโจทย์นะสำหรับสาย turn-based กึ่งกึ่ง idle ก็จัดไปได้เกมนี้เล่น ไม่ยากหรอกครับผม เนี่ยดูว่ามันแนะนำอะไรไปอะ <laughs> แล้วก็จำไว้นะฮะ ถ้าจำไม่ได้ก็ เอามือถือมาแปลกระชา Google Lens นะฮะ แค่นั้นเอง โค้ดเยอะมากนะใครจะเล่นอ่ะประมาณ500ตัวแล้ว อุ้ยแจก5ดาวเลยเหรอ โค้ดประมาณ500จะมีโค้ด300โค้ด100โค้ด50โค้ด50นะฮะ เดี๋ยวผมไม่รู้จะใส่ยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดูใส่โค้ดยังไง เดี๋ยวให้รอให้มันเลือกสอนก่อนนะฮะ gameplay จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรยากครับผม idle ทั่วไป แต่ว่าภาพสวย ดีมันไม่ทำแนวตั้งนะฮะ อันนี้เป็นแนวนอนนะครับผมก็ เขาให้กดตรงที่2น่าจะเป็นการอัปเกรดตัวละครนะ นี่เราได้ SR มานะครับ อันที่2นะครับผมอัปเกรดอะไรสักอย่าง <laughs> ถ้าเล่นจริงจังผมแปลหมดทุกอันนี้เลยครับทุกไอคอนเลย อันนี้ผมก็ มานำเสนออย่างเดียวนะฮะใครชอบก็โหลดใครไม่ชอบก็ผ่านไปนะผมเนาะ เฮ้ยตัวละครสวยดีว่ะนี่ที่ได้มาใหม่เนี่ย คุณสอนยังกดไม่ได้นะฮะ ดูท่าไม่ตาย สีสันสดใส ฉับไวยิ่งนัก ตายครับผมไม่เหลือ ไม่รู้ได้ทุกคนหรือเปล่านะแต่ละไอดีแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อ่ะมันก็ ให้สู้ต่อนะฮะ ตามจริงไอ้นี้น่าจะมาอยู่ข้างหน้าด้วยซ้ำไปเนี่ย อันนี้ต้องมาอยู่นี่แครี่เนาะ เฮ้ย ตกขอบจอ อยู่นี่นะฮะโอเค เอาไปแทงไปเลย เนี่ยยิงปืนไป เฮ้ยกระทืบตัวนี้ก่อน อ๋อไม่ได้นี่หว่า มันยิงเองครับบังคับไม่ได้ โอ้โห สาวน้อยเวทมนต์ สวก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 นะฮะก็สวกออกไป ตาย โคตรเท่ตัวนี้นะฮะ นี่ครับ gameplay ประมาณนี้เลยนะฮะไม่มีอะไรยาก ถ้าจะเจาะลึกกว่านี้ก็ต้องนู่นเลยครับระบบอัพนู่นอัพนี่ทำนั่นทำนี่นะฮะ แต่ตอนนี้ผมจะรอมันเลิกสอนก่อนแล้วผมก็อันนี้หอคอยนะฮะ อียะมีหอคอยด้วยเว้ย ผมจะรอให้มันเลิกสอนก่อนแล้วผมจะใส่โค้ดให้ดูนะ เดี๋ยวคนก็ไม่เห็นว่าเอ้ยพี่ใส่โค้ดตรงไหนถามอีกอ่ะ โอ้ยเฮีย สามตัวนี้ระดับ R แม่งโคตรเก่งนะเนี่ย ก็ใช้ได้เนาะ ไป อยู่ในตัวละครเยอะมากมายนะ มีตัวละครเลียนแบบด้วยแม่มดอะไรนะ เฮ้ยแม่มดตัวนี้ฮิวได้เลยครับท่านนะ เมอร์ลินนะเมอร์ลินคล้ายๆเมอร์ลินเนาะ ไปยัง เสียดายไม่มีภาษาอังกฤษแซมเลยว่ะ ภาษาไทยล้วนเลยเอ้ยไม่ใช่ภาษาไทยล้วนภาษาญี่ปุ่นล้วนนะฮะ ซุบซับซุบซับซุบซับเนี่ยตีหมู่โคตรดีเลย เก่งจัดนะครับพี่น้อง ปล่อยยังปล่อยยัง จะไปใส่โค้ดนะฮะ อ่ะ มันปล่อยแล้วนะฮะ ในซองจดหมายฮะรับไปก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวผมใส่โค้ดให้ดูก่อนนะเดี๋ยวผมไปเอาก่อน รูปโปรไฟล์ ฟันเฟือง แล้วอะไรวะ นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วนะฮะกล่องของขวัญเจอแล้วเจอแล้วนะฮะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ปะ นี่ปะ ต้องกดตรงนี้ก่อนปะ ตะเกียถูกแล้วครับตะเกียถูกแล้ว ตรงนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยวออกไปใหม่ออกไปใหม่ อ่ะตรงฟันเฟืองนะ แล้วก็ตรงกล่องของขวัญนะฮะแต่ผมลองใส่ดูนะ แป๊บนะฮะผมเอาไอ้ โค้ด300ใบนะฮะ โค้ด300ใบ ลองใส่ดูนะ ป๊าบก็ให้กดปึ๊บปึ๊บ ได้ไหมวะ <laughs> เฮ้ยเองเงียบเลย ไม่รู้ได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวผมไปใส่อีกโค้ดหนึ่งก่อน โค้ดอีก100ใบนะฮะ อุ้ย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  อันนี้โค้ด100ใบนะฮะ ใส่เข้าไป ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ ต้องเทสก่อน ต่อไปผมก็ใส่ โค้ด50ใบ ช้าหน่อยนะขออภัยด้วย ใครจะใส่ตามได้เลยนะผม แล้วก็ใส่อีก50ใบ เป็น500ใบแล้วนะ มันมีเยอะกว่านี้โค้ดนะฮะเพียบเลยนะครับผม อ่ะ ครบนะ500ใบเดี๋ยวผมจะไปเอาโค้ดที่แจกตัวละคร SSR มาอีกอันนึง ใส่ไป โอเคครับผม เฮ้ยอันนี้ทำไมไม่ขึ้นอักษรวะ เฮ้ยอย่าบอกตัวนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ขึ้นอักษรแสดงว่าไม่ได้หรือเปล่า เวรกรรม ช่างมันไม่ได้ก็ไม่เอาวะ อ่ะ ไปดูที่ซองจดหมายเข้าไหม อ้าวมีนะฮะมีนะฮะมีนะครับผม1 2 3 4ฮะ50 50 100 300ตัวละครไม่ได้ครับผมไม่รู้เป็นไร โค้ด500ใบนะฮะ ยืนยันว่าได้จริงนะฮะแต่ว่าแจกตัวละคร SSR เนี่ยรู้สึกไม่ได้เหรอ แล้วเปิดกาชาตรงไหนอะตอนนี้ปัญหา <laughs> เวียนกรรมกูแล้ว เปิดตรงไหนวะ ผมก็ลืมดูอ่ะ เฮ้ย อ่ะกดตรงนี้ก็ได้ ผมก็ลืมดูว่ามันเปิดตรงไหนอ่ะ เป็นกรรมแล้ว เอาเป็นว่าโค้ดใช้ได้แต่ว่า กระชาเปิดตรงไหนอะลืมนะฮะ ไม่ใช่แล้ว <laughs> โธ่ อย่างวะ อันนี้ใช่ป่ะเอ๊ะมันให้เราไปเปิดตรงไหนวะตอนแรกอะ อันนี้ไม่ใช่ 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 นี่เหรอ อันนี้มันหอคอย กาชาไหนวะ เอาแล้วไง อันนี้อ่ะ ใช่ จำไม่ได้ตอนแรก กดอยู่แมปๆนะฮะ นี่เหรอไม่ใช่ ใช่ไหมวะ นี่ไงเจอแล้วอยู่นี่นี่ <laughs> อันแรกเลยครับนี่ดวงดาวตรงนี้ฮะ หามเอ้ยนะฮะ ก็กดตรงนี้แล้วก็เนี่ยมันมีกระชา10 ใบไหม เอาไอสัตว์ แล้วตั๋วเราอะ เอา นี่ฮะตรงนี้ตั๋ว500 ใบอันที่3ครับเจอแล้วนะฮะ กระหน่ำเลยครับผม เอาซะเหนื่อยเชียว เฮ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยตัวซ้ำไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้ครับอาจจะไปกินทำสเตตก็ได้เนาะ โอ้โหเสือได้ตัวซ้ำ อุ้ย ทำไม5ดาวเป็น SR ล่ะ โถมันเป็นอย่างนี้ ไอ้เหี้ยถ้าเปิดขนาดนี้แม่งโอ้โหแจกฟรีเลยดีกว่าเกมนี้ แจกเยอะมากครับผม โอ้โห นี่ในตัวใหม่ SR เป็นผู้ชายครับผม โอ้โหมาสุ่มเอานะฮะ ยาวเลยฮะเยอะด้วยนะฮะ แต่คลิปมันจะยาวเกินไปเฮ้ยได้2ตัวซ้อนเลย อ๋อนี่ SR เฮ้ยซามูไรเท่ นี่ไง คนนี้แทงนะผม เฮ้ยแจกโคตรเยอะครับผม ฮะเดี๋ยวบอกหมด นี่ไง โอ้ย SR นะฮะเคียว ก็เปิดเลยนะผมประมาณโอ้โหแม่งเยอะมากฮะ ผมเปิดคนเดียวไม่หมดหรอกครับผม <laughs> เอาเลยครับผมยังไงก็ลองมาเล่นดูนะฮะแบบกระชาเยอะมากลองมาสุ่มเล่นดูได้ก็ได้เนาะเดี๋ยวผมเอาคลิปแล้วก็เอาอะไรนะโค้ดนะฮะ วางไว้ให้ข้างล่างเนาะจะได้เอามาก็เติมโค้ดอย่างที่ผมเติมให้ดูเนาะ ยังไงก็ฝากนะฮะร้านเติมเงิน OverTopup ด้วยนะฮะยังไงร้านเราก็สะดวกปลอดภัยแน่นอน มีแพ็คถังซานนะฮะใครจะเติมแพ็คไหนก็จัดไปเลยนะผมเนาะถูกนะฮะเร็ว แล้วก็เชื่อถือได้นะฮะแล้วก็ รับรองไม่โดนแบนแน่นอนนะฮะยังไงก็ ฝากเพจไปด้วยนะฮะผมก็ต้องเติมเหมือนกันรายเดือน ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม